คุณรู้หรือไม่ว่าความสุขและความสำเร็จในชีวิต มีจุดเริ่มต้นที่ใกล้ตัวอย่างที่เราคาดไม่ถึง นั่นก็คือห้องนอนกับห้องน้ำของเรานั่นเอง เพราะเราต้องใช้ประจำทุกวัน จึงมีความสำคัญในการเสริมสร้างนิสัยพื้นฐานที่ดี เพื่อนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณอยากเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วล่ะก็ เริ่มที่นี่เลย กับกิจวัตรข้อที่สาม จัดเก็บห้องนอน ห้องน้ำ ให้สะอาดเป็นระเบียบ ตื่นเช้ามาในแต่ละวัน ใครที่หันกลับมาพับผ้าห่ม จัดเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อนออกไปทำธุระอย่างอื่น เป็นการฝึกนิสัยลงมือทำทันที ไม่ทำงานค้างค้าง รู้จักบริหารเวลา กลายเป็นนักพัฒนาและสร้างนิสัยรักความสะอาดเป็นระเบียบ การจัดเก็บตู้เสื้อผ้า พับผ้าเท่ากัน แขวนเรียงสีเรียงชนิด แบ่งประเภทจากต่ำไปสูง เป็นการฝึกความช่างสังเกต การวางแผน การจัดลำดับความสำคัญ ความประณีต รู้จักตัดใจสละสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ออกไป หากเราหมั่นขัดล้างทำความสะอาดห้องน้ำอยู่เสมอ เช็ดพื้นให้แห้ง จัดระเบียบอุปกรณ์ของใช้ เป็นการฝึกลดทิฐิมานะได้เป็นอย่างดี ฝึกนิสัยมีความอดทน รับผิดชอบต่อสิ่งสกปรกที่ตนเองทำ สิ่งเหล่านี้อาจมองดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิต หากเราให้ความสำคัญ เอาใจใส่ และทำมันให้สำเร็จ ความภาคภูมิใจในตัวเองเล็กๆก็จะเกิดขึ้น และอุปนิสัยที่ดีที่ถูกสั่งสมในทุกๆวัน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราทำภารกิจอื่นๆในแต่ละวันสำเร็จตามไปด้วย และเป็นพื้นฐานให้เราก้าวไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ในอนาคต การจัดเก็บและทำความสะอาดห้องนอน ห้องน้ำอยู่เป็นประจำ เป็นการขัดเกลาจิตใจให้สว่างไสว สร้างอุปนิสัยที่ดีมากมาย ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น เพิ่มความรักและความสามัคคีภายในครอบครัว มีความเกรงใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทำให้ครอบครัวอบอุ่น และถ้าขยายผลไปสู่ทุกคนในสังคม ก็จะทำให้ลดปัญหากระทบกระทั่งกัน และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข